วันนี้ยายขามกินข้าวโพดอ่อน ฟันก็ไม่ค่อยมีอมๆเอา แต่ยายขามนี่น่าจะมีตอฟันหน่อยนะ นี่กินข้าวโพดอ่อน โอ้ยเอ็นดู ยายเคี้ยวได้ไหมลูก อมแล้วดูด เพราะว่ายามเขาใช้คือแบบฟันกรามอะมั้งน่าจะมีฟันกรามอยู่เนี่ย ฟันกรามกัดอะไรฟันหน้าสี่ซี่เนี่ยบนล่างไม่มีแล้ว 10 ขวบแล้วนะยาย เอ็นดู อมเอา ค่อยๆ ก็กินได้อยู่เมื่อวานให้หนึ่งแท่งก็คือกินหมดเลยนะ เอ็นดูอะค่อยๆกินเอาลูก โอ้เลียเอาได้ไหมล่ะ กินได้ไหมต้องไปสับไหมแต่แท่งเมื่อวานก็กินเองหมดนะ ค่อยๆกินไปหาตรงไหนที่มันแทะง่ายๆใช่ไหมกินได้กินได้ เอ็นดูยายจังยายแก่แล้วค่ะไว้ถ้าไม่ไหวกว่านี้ค่อยปั่นให้กินสู้ๆลูก <laughs> ไปไปกินข้าวกินข้าว